เราสูญเสียสิ่งที่เป็นบ้านของเรา บ้านในที่นี้เราหมายถึงสิ่งคนที่เรารัก หรือว่าสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตเรา แล้วเราจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง แล้วอะไรคือบ้านของเรา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะไปเดทค่ะ ไปเดทกับหนังสือค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เขียนโดย เฟรดริก บัคแมน นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนี้จบไปแล้วรอบนึง แต่เรื่องมันก็เกิดมาจากเราไปเจอคนที่ทำตัวไม่น่ารักกับเราค่ะ เราก็เลยนึกถึงหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกที่จะใช้เวลากับหนังสือเล่มนี้อีกรอบนึงค่ะ แล้วเราก็จำได้คร่าวๆว่าหนังสือเล่มนี้บอกเราเกี่ยวกับ อย่าไป judge คนอื่น หรือว่าอย่าไปตัดสินคนอื่นเร็วจนเกินไป และเราเองเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลองรู้จักใครจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีไม่มุมไหนก็มุมหนึ่งแหละ ที่เขามีมุมน่ารักน่ารัก หรือมุมที่ทำให้เรารักคนคนนั้นได้นะ แล้วก็ว่ากันว่า ไม่ว่าหนังสือจะดีสักแค่ไหน ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนั้นซ้ำรอบที่10 ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะตัวคุณเปลี่ยนไป หนังสือไม่เคยเปลี่ยนไป คนที่เปลี่ยนก็คือ ผู้อ่านหัวใจของนักอ่านที่เปลี่ยนไป และเราตอนนี้ก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากการอ่านครั้งแรก มาดูกันค่ะว่าการเดทครั้งที่2กับหนังสือเล่มนี้ของเรานะคะ มันจะทำงานหรือว่าให้อะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง ก็ ไปเดทกันค่ะ ค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ A Man Called Ove หนังสือเล่มนี้ได้ชวนให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เมื่อเราสูญสิ้นความหวังบนเส้นทางชีวิต เราจะค้นพบกับจุดมุ่งหมายหรือความหมายในชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง มาหาคำตอบกันจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือนะคะก็จะเปิดเรื่องด้วยคุณลุงวัย 59 ที่ดูภายนอกเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดเกรี้ยวกราดแล้วก็ขี้บ่น ซึ่งทั้งชีวิตของเขาเนี่ยถนัดอยู่แค่ 3 อย่างก็คือ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน และรักผู้หญิงคนเดียวตลอดชีวิต ชีวิตของเขามีแค่สีขาวดำ และซอนย่าภรรยาของเขา คือสีสัน ซึ่งเป็นสีสันทั้งหมดของชีวิตที่เขามีอยู่ จนวันหนึ่ง ซอนย่าคนเดียวที่เข้าใจเขาได้ลาจากไป และมันยังไม่หยุดแค่นั้น อูเวยังต้องกลายเป็นคนตกงานเนื่องจากบริษัทมีนโยบายล้างเลือดเก่า เขาแตกสลาย และไม่สามารถที่จะประกอบสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาได้ โลกของเขาจึงโดดเดี่ยว เศร้า เหงา และไม่มีความหมายอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาก็ต้องกลับตาลปัตร เมื่อมีครอบครัวที่มีชีวิตชีวาย้ายเข้ามาอยู่บ้านใกล้ๆ กับเจ้าแมวจรจัดที่ชอบเดินงงๆ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา และหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนก็จะค่อยๆเผยเรื่องราวของอูเวที่เล่าสลับกันไปมาระหว่างปัจจุบันและอดีตของเขา และเราจะได้ค่อยๆเห็นถึง รอยตำหนิ ความแตกร้าว ความเหงาในชีวิตที่ผ่านมาของอูเว มันทำให้เราค่อยๆรักมนุษย์ลุงอย่างอูเว ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราประทับใจ วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างมาสักตอนหนึ่งที่เราชอบ ก็คือเมื่อตอนที่อูเวเนี่ยถูกชายเชิ้ตขาวที่ถูกส่งมาจากเทศบาล บีบบังคับให้ขายที่ดิน เพราะบ้านของเขาดูไม่เข้าพวกกับบ้านในละแวกเดียวกัน แต่อูเวตัดสินใจที่จะไม่ขายบ้านให้กับเทศบาล แต่เขาเลือกที่จะทำในสิ่งตรงกันข้าม นั่นก็คือเขาจะสร้างบ้านใหม่ แต่อูเวนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าวิธีการสร้างบ้านเนี่ยมันต้องทำยังไง แต่เขามีเวลาว่างในช่วงกลางวันนะคะ เขาก็เลือกที่จะไปสมัครงานที่ไซต์ก่อสร้างใกล้บ้านของเขานะคะ แล้วก็คิดเอาเองว่ามันก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเรียนรู้วิชาการสร้างบ้าน ซึ่งณตอนนั้นเขาก็ทำงานในหน้าที่แบกหามนะคะ โดยใช้เวลากลางคืนเนี่ยไปกับการเก็บขยะบนรถไฟ และหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านมานอนพัก แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือของวันเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนนั่งร้าน แล้วก็คอย แอบฟังคนงานที่ใส่หมวกนิรภัยเนี่ยคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการก่อสร้าง เขาตัดสินใจทุบสมบัติที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ จากนั้นเขาก็สร้างบ้านทั้งหลังขึ้นมาใหม่ และบ้านของเขาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างช้าๆ และไม่กี่สัปดาห์ต่อมาค่ะ อูเวเขาก็ขับรถกลับบ้านพร้อมกับตะปูตัวสุดท้าย และเมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า เขายืนอยู่ในสวนหน้าบ้าน มือทั้งสองล้วงกระเป๋ากางเกงสีกลม มองดูผลงานของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ และเขาค้นพบว่าเขาชอบบ้าน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อูเวนะคะ ถนัดเรื่องการซ่อมบ้านนั่นเองค่ะ แต่ชีวิตมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เมื่อใดที่เราเริ่มมั่นใจ มันก็จะปล่อยสิ่งเซอร์ไพรส์เข้ามาสั่นคลอน จากนั้นบ้านของเขาก็ถูกไฟไหม้ไม่เหลือชิ้นดี อูเวยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถึงแม้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดกับมันก็ตาม เขาต้องยอมขายที่ดินให้กับผู้ชายเชิ้ตขาว และเดินออกมาจากที่ดิน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของพ่อแม่ของเขาที่เคยตั้งอยู่ โดยไม่หันกลับไปมองมันอีกเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่าในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำยังไงเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้เนี่ย เราต้องกล้าที่จะยอมรับมัน แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ซึ่งอูเวในวัยหนุ่มเนี่ยสามารถที่จะยอมรับแล้วก็ move on ได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าสาเหตุที่อูเวในวัย 59 เนี่ยมีอคติกับชายชุดขาวเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไร นอกจากนี้ หนังสือเล่มนี้ก็ได้เชื่อมโยงบ้านกับความรักไว้อย่างสวยงาม การรักใครสักคนก็เหมือนการย้ายเข้าบ้านใหม่ ซอนยาเคยบอก ตอนแรกคุณก็จะตกหลุมรักของใหม่ๆทุกอย่าง ตื่นเต้นทุกเช้าว่าทุกอย่างเป็นสมบัติของคุณ ราวกับว่าคุณกลัวว่าจะมีใครพรวดพราดเข้ามาในบ้านแล้วชี้แจงว่า คุณเข้าใจผิดไปเองทั้งหมด คุณไม่สมควรได้อยู่ในบ้านที่แสนสุขสบายขนาดนี้หรอก แต่ พอเวลาผ่านไปหลายปีเข้า ผนังบ้านก็เริ่มซีด ไม้ก็ผุตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้าง แล้วคุณ ก็เริ่มที่จะรักบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ด้วยเหตุผลที่มันสมบูรณ์แบบ แต่รักความไม่สมบูรณ์แบบของมันมากกว่า คุณรู้จักทุกโพรงและทุกรอยแตก รู้ว่าต้องทำอย่างไรไม่ให้กุญแจติดอยู่ในรูกุญแจเวลาข้างนอกอากาศหนาว รู้ว่าไม้กระดานแผ่นไหนเหยียบแล้วจะยวบ และรู้ว่าจะต้องเปิดประตูอย่างไรไม่ให้มันส่งเสียงดัง ความลับเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เอง ที่ทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณ ค่ะและสำหรับภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของอูเวนะคะ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเผยให้เราเห็นว่า ภายนอกที่ดูหยาบกระด้างของเขาเนี่ย แต่ก็ได้ซ่อนหัวใจที่เป็นทองคำไว้ มันทำให้เราเห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพของผู้คนที่ ทุกคนก็ มีความต่างแล้วก็มีที่มาที่ไป ซึ่งในการอ่านครั้งนี้มันก็ทำให้เรา มองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองว่า อ้าว ถ้าเกิดว่าเราเป็นอูเวล่ะ สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับเราล่ะ เราสูญเสียสิ่งที่เป็นบ้านของเรา บ้านในที่นี้เราหมายถึงคนที่เรารัก หรือว่าสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตเรา เราไม่มีความหวัง ชีวิตมันหมดความหมายแล้วอะ แล้วเราจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง แล้วอะไรคือบ้านของเรา การอ่านครั้งนี้หนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้คำตอบกับเราค่ะว่า เราจำเป็นที่จะต้องมองไป รอบๆตัวเรา คนที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็คอยเฝ้ามองเราอยู่เนี่ย ซึ่งบ้านเองเนี่ยก็มีส่วนประกอบของเพื่อนบ้านแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยเช่นกัน เพียงแค่เราเปิดประตูออก เปิดใจของเราออก เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มองเห็นถึงผู้คนเหล่านั้น และให้พวกเขาเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม หรือแค่อาจจะเป็นแค่การเปิดประตูช่องเล็กๆไว้ให้แบบแมวจรจัดได้เข้ามาเหมือนที่อูเวเขาทำนะคะ ก็คือเขาเปิดประตูให้กับเพื่อนบ้าน แล้วก็ให้แมวได้เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วได้เชื่อมโยง ได้ผูกพันซึ่งกันและกัน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาค้นพบจุดมุ่งหมายความหมายในชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง และหนังสือเล่มนี้ก็ยังคงกระตุ้นเตือนให้เราแบบลดอคติลงในการตัดสินคนตั้งแต่แรกเจอ อย่าตัดสินคนอื่นเพียงแค่การกระทำแค่การกระทำเดียวที่เราไม่รู้จักเขา เพื่อที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เห็นถึงความน่ารักที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนั้นก็ได้ค่ะ และนั่นก็ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เราได้หยิบมาอ่านเป็นครั้งที่2แต่เราก็ยังรู้สึกสนุกแล้วก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นกับมิตรภาพ แล้วก็วิธีที่คาดไม่ถึงที่ผู้คนสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในชีวิตของกันและกันได้อย่างสวยงาม ยังไงก็ไปตามอ่านกันได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะติดตามเรื่องราวของอูเวต่อว่าเขาพบเจอกับความหมายการมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่น่ารักน่ารักให้เราได้หัวเราะแล้วก็ ร้องไห้ได้ <laughs> แล้วคุณก็จะ ค่อยๆรักชายที่ชื่อว่าอูเวมนุษย์ที่หงุดหงิด คนนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือใครที่อยากที่จะ ไปหาดูเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็สนุกเหมือนกันค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมเดทกับเราในครั้งนี้ค่ะ และขอจบด้วยการเลียนแบบคำพูดจากรายการ Readery Podcast นะคะ ซึ่งเป็นรายการโปรดของเรามาทิ้งท้าย เหงา เบื่อ เศร้า ต้องการกำลังใจ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ลองเลือกหนังสือมาสักเล่ม และใช้เวลาไปเดทกับหนังสือ เพราะเราเชื่อว่าการอ่านจะทำให้ได้คำตอบที่ต้องการเสมอ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บาย